ต้องโอนเงินไปปลดล็อก ดังนั้นเนี่ยแม่รู้แบบนี้ก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินมา
อ่าอีกอีกอีกคำอีกคำกินหน่อยอีกคำ
ดำเนินการแต่สุดท้าย
กินกินอีกคำ
ไม่ได้เงินกลับมา
อืมยำไปแรง
ก็เลยเครียดจนกระทั่งคิดสั้นนะคะ โดยพี่ชายก็บอกว่าจะกลับมางานศพแล้วก็บวชหน้าไฟให้แม่ ซึ่งวันนี้ญาติญาติมีการจัดพิธีทำบุญ
ซดน้ำทวดซดน้ำ
แต่ว่าลูกชายก็คือนายสุรศักดิ์เนี่ยยังไม่ได้กลับมา ก็บอกกับญาติญาติบอกว่าจะเดินทางมาบวชหน้าไฟให้แม่
อ่าอีกคำหนึ่งอ่าอีกอีกคำหนึ่ง
ยังไม่เจอนะคะ
อ่ากินอีกคำหนึ่ง
มีแต่ญาติของนางพิมให้ลูกชายวัยสิบสี่ปี มาบวชหน้าไฟให้ จากนั้นในช่วงบ่ายค่ะญาติญาติก็ได้เคลื่อนศพนางพิมไปที่เมรุ
เนี่ยตักกินไก่เยอะๆเนี่ยตักตักตักกินไก่เยอะ
พิธีฌาปนกิจ โดยเฉพาะลูกสาวนี่คือยังทำใจไม่ได้ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
เบียร์ถูกมาก
แล้วพอถึงช่วงพิธีฌาปนกิจถึงกับเป็นลมล้มฟุบไปนะคะ
ๆ อ้า
ช่วยเหลือดูแลกันช่วยปฐมพยาบาลค่ะ
ว
จนถึงตอนนี้เนี่ย คนในพื้นที่เขาบอกว่าค่อนข้างจะ